นี่ อย่ากลัวไปเลยนะ เราจะปั้นให้ยาวขึ้น จากนั้นก็ถักเปีย มีเปียทั้งสองข้างเลย เราจะมาวาดตานะ แล้วเธอก็จะมีผมสีดำ ใส่ลายจุดไปเลยนะจ๊ะ เราจะเอาแท่งกาวมาเลย ทีเนี้ยก็ตัดออกให้เป็นชิ้นเล็กๆ จุ่มเข้ากับสีเขียว เป็นขวดนมของเบบี โห รูปหัวกะโหลกนี่นา และนี่ก็คือเวนส์เดย์ โกเมสนะขอโมเทเชียออกเดท โอ้โรแมนติกจังเลยค่ะที่รัก
โอ้ที่รักจ๋าคุณน่ะสวยที่สุด
โถ่โกเมสขอบใจนะ หัวใจฉันเต้นรัวๆจริงๆ
ที่รักคุณก็รู้นะว่าผมมาพูดความจริงเสมอ ที่รักจ๋าอยู่นี่ก่อนนะ ดอกกุหลาบดอกนี้ช่างสวยงามเหมือนหน้าเธอ
โกเมสนั่นอะไร ฉันยังไม่อยากจะเป็นแม่คนหรอกนะ
เดี๋ยวที่รักก็จะเปลี่ยนใจเองแหละนะ
โชเบบีน้อย ดื่มนมไหมจ๊ะ อะไรกันไม่อยากดื่มนมอย่างนั้นแปลกคน
<laughs> แม่เหมือนพ่อกับแม่ซะจริงๆ
วันนี้เป็นวันพุธเรียกเธอว่าเวนส์เดย์ดีไหม เอาตุ๊กตาที่หักแล้วมาเลย ตัวเนี้ยไม่เหมือนกับเวนส์เดย์เลยแฮะ เปลี่ยนทรงผมของเธอสิ bye bye นะจ๊ะ เราจะลบหน้าออกเลย จากนั้นก็ระบายสีสีขาวอะนะ ไถตาเป็นสีน้ำตาล ไหนลองทำผมยาวๆดูดิ จากนั้นก็ตัดแบบเนี้ย แล้วก็ถักเปีย เคลือบด้วยสีทาเล็บ สาวน้อยใส่ชุดสีดำ สีดำนี่เข้ากับเธอมากเลย แล้วก็จุดจุดจุดแล้วก็อย่าลืมใส่คอเสื้อด้วยนะ เวนส์เดย์น่ะยังเป็นเด็กอยู่ แต่ว่าเธอน่ะร้ายไม่เบา เวนส์เดย์นั้นชอบไปเล่นที่หลุมฝังศพมากกว่าสนามเด็กเล่น จะแกล้งใครดีนะ อ๋อพี่สาวอยู่นี่นี่เอง เอาลูกโป่งมานี่ เดี๋ยวจะโดนดีนะ <laughs> ฉันก็บอกแล้วไงว่านายน่ะหนีไม่พ้นฉันหรอก โอ้ยเด็กทั้งสองคน สวัสดีค่ะ หนูอยากจะเป็นเวนส์เดย์นะคะ หลอหลอหลอได้เลยนะ ลองลบหน้าออกดูสิ
Ooh.
เราจะระบายสีให้เป็นสีขาวเลยอะ โห น่ากลัวชะมัด <laughs> ทาคิ้วได้เลย จากนั้นก็วาดตาดวงใหม่ แล้วก็ใส่สี ใส่ไฮไลท์ ปากฉันมันซีดเกินไปหรือเปล่า อ๋อจริงด้วยเขายังชั่วหน่อย จากนั้นก็ใส่ให้มันวาวด้วยสีทาเล็บ แล้วก็เอาไปอบที่ไฟ LED
Oh, I love it.
จากนั้นก็ทำฐานวิกด้วยกระดาษเปียกแล้วก็กาว ทาให้เป็นสีดำเลย ใช่ได้เวลาใส่ผมปลอมแล้ว นี่แล้วทรงผมฉันล่ะ
Please.
อ๋อได้เวลาตัดผมแล้วใช่ไหม เราจะถักเปีย เปียของเวนส์เดย์น่ะสวยมากเลย
Sweet.
จะต้องเปลี่ยนเสื้อให้เป็นสีดำอ่ะนะ แล้วก็ได้เวลาเย็บผ้าแล้ว
Great job.
ทีเนี้ยก็ใส่ชุดลายจุด ใส่คอเสื้อ
Perfect.
แล้วก็ใส่ถุงเท้าสีขาว ได้เวลาใส่บูทแล้วละจ้า เวนส์เดย์ตอนนี้เธอกลายเป็นวัยรุ่นแล้วนะ
Ha ha ha.
ยังไงก็ดื้อให้เต็มที่เลยนะเวนส์เดย์
ได้ค่ะ ไงสวัสดีฉันชื่อเวนส์เดย์คือเธอน่ากลัวจังเลย ไปกันเถอะนะ แปลกจังเลยฉันไม่ชอบ พ่อไปกันเถอะ
ได้ไปโรงเรียนใหม่ก็แล้วกันนะ
เชิญเลยจ้าหนูเวนส์เดย์แนะนำตัวได้เลยนะ ฉันชื่อเวนส์เดย์ฉันน่ะชอบทำให้คนอื่นกลัว พวกเราก็ด้วยนั่งกับเราสิเธอมีเรื่องเล่าผีให้เราฟังเปล่า <laughs> ดีจังเลยโรงเรียนแห่งเนี้ย เราจะนำลูกปัดมาได้เลย อ๋อมาเล็กก็เกย จากนั้นก็ปั้นให้เป็นตัว เดี๋ยวฉันเช็คให้เองอยากจะได้อะไรอย่างนั้นเหรอนี่ยังไงล่ะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย อ๋อขอบใจจ้า งั้นเราจะมาแต่งตัวให้กับตุ๊กตา วาดกระดุม ได้เวลาใส่รองเท้าแล้ว งั้นก็มาทำคอเสื้อกัน แล้วก็ใส่หัว ตุ๊กตาเนี่ยน่ากลัวดีนะ แล้วไงวันนี้จะทำอะไรเหรอ ฉันก็ไม่รู้สิ เบื่อจังเลย
Hmm.
เธออยากวาดรูปมะ
Hmm.
วาดรูปด้วยสีงั้นเหรอ ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้หรอกงั้นก็มาถ่ายรูปกันมาเธอก็รู้ว่าฉันไม่ชอบถ่ายรูปไม่ใช่หรือไง นี่อยากจะได้ของเล่นใหม่มะ
Oh my.
อ้าวดีจัง ฉันชอบอ๋อดีนะ
Yay!
ในที่สุดเธอก็ได้เจออะไรดีๆแล้ว เพียงแค่อย่างหนึ่งใช่ ไม่มีหัวสิดี เอานี่คุณยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะ ไม่ต้องบ่นนะ เอาเงินไปเลยอ้าวโชคดีนะ สองคนนี้แปลกดีจังเลย สวัสดีจ้าเดอราเลส มาทำอะไรในสตูดิโอของเราเหรอ งั้นเรามาเปลี่ยนให้เธอเป็นเวนส์เดย์ดีไหม ถอดชุดนี้ออกเลยนะ จำได้หรือเปล่าล่ะเนี่ย เราจะใส่ถุงมือแล้วก็ลบหน้าออกเลย อ่ะทาสีหน้าให้ขาว โอ้โห ขาวแบบนี้สโนไวท์ยังอายเลย เราจะทำให้ผิวเรียบเนียนซะหน่อย วาดหน้าใหม่นะ ใส่ดวงตาใหญ่ๆ แล้วก็คิ้วเข้มๆ จากนั้นก็ใส่ดวงตาให้มีมนต์สะกด โฉ เศร้าจัง นี่เอากระดาษทิชชู่ไปสิ หยดไปสัก2-3 หยดแล้วก็เข้าไปอบเลย ว้าวดวงตาเปล่งประกายแล้ว งั้นก็ได้เวลามาทำทรงผม และสิ่งที่ต้องทำต่อก็คือเสื้อผ้า มาวาดโครงร่างกันเลย ตัดทุกอย่างให้เรียบร้อย ลองใส่ดูสิ ว้าวขอเสื้อดีๆนี่เองดีจุง โตแล้วจะทำอะไรก็ได้ ว้าวพอโตแล้วหน้าที่การงานก็ต้องมา เวนส์เดย์กำลังหางานอยู่ ไม่ลองก็ไม่รู้ขอให้ฉันโชคดี และงานแรกของเธอก็คือการใส่ costume มาหลอกเด็กๆในงานปาร์ตี้
Hi.
แล้วฉันต้องหลอกใครกันน่ะนี่คุณฉันต้องทำไงอ้าวสวัสดีเจ้าเวนส์เดย์ใช่ไหมเชิญเข้ามาเลยหน้าที่ของเธอก็คือทำให้เด็กๆพวกนี้ไม่เบื่อ ไม่ได้ มาเล่นของเล่นกันมะทุกคนชอบเวทมนต์ใช่ไหมะงั้นก็ให้พ่อมดหมีร่ายมนต์ให้ดูเลย
โอ้ เจ๋ง
โอ้มาแล้วก็เกย
โอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
คือฉันว่างานนี้ไม่เหมาะกับเธอนะ ก็ได้ ว้าวที่เนี่ยเขากำลังรับสมัครงานอยู่ดูสิมีต้นไม้แล้วก็ดอกไม้เยอะจัง เฮ้ย คือฉันกำลังหางานอยู่ โอเค ลองตัดต้นไม้ดูไหมได้ตัดให้ก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาเสร็จแล้วเหรอเฮ้ยนี่มันดอกกุหลาบฉันนี่นะฉันหมายถึงตัดหญ้าที่มันแห้งแล้วอะ
นายนี่มันไร้รสนิยมซะจริงๆเลย งั้นมาทำสวนขวดดีไหม ตัดออกมาแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็วางเจ้านี่ลงไปวาดรูปเลย ทีเนี้ยค่อยๆบีบลงมานะ ว้าวดูสีพวกนี้สิ จากนั้นเราก็ทำให้เป็นกล่องเลย ทำให้ดูเก่าลง โอ้ดูเก่ามากเลยนะเนี่ย จากนั้นก็ใส่มอส ใส่กิ่งไม้เข้าไป ว้าวแมงมุมอยู่นี่นี่เอง งั้นก็ปิดฝาเดี๋ยวก็หนีไปหรอก ว้าวที่เนี่ยมีแต่ของน่าสนใจทั้งนั้นเลย โอ้สวยจังเลย นี่คุณต้องการผู้ช่วยหรือเปล่า
โอ้มีผู้ช่วยก็ดีละมั้งยังไงเธอช่วย ดูแลเจ้าแมงมุมนี่ด้วยนะ
Oh my goodness.
อ้าว น่ารัก จังเลย
Aw, you're so sweet.
ฉันว่าเจ้าแมงมุมน่ะชอบเธอนะเธอน่ะชอบแมงมุมหรือเปล่าล่ะ ถ้าเกิดว่ามีผู้ช่วยอย่างเธอฉันคงจะหายเหนื่อยอะนะ
เย้ ในที่สุดเวนส์เดย์ก็เจองานที่เธอชอบซะแล้ว โอ้โอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยเก่ามากแล้วทำไงดี งั้นก็กรีดหัวเลย ท้ายทุกอย่างเป็นสีขาว แล้วหน้าของเธอก็กลายเป็นหัวกะโหลก เราจะใส่ขา จากนั้นก็ใส่ดินเข้าไป เราจะปลูกอะไรดีนะ อ๋อ ฉันเอาดอกไม้มาให้เธอ เอามาให้ฉันอย่างนั้นเหรอ งั้นฉันจะใส่ไว้ในนี้แล้วกันมันจะได้ไม่เหี่ยวไง เราจะตัดแต่งกิ่งมันสักหน่อย แบบนี้แหละที่แม่ฉันชอบอ่ะ ไม่รู้ว่าฉันจะซื้อดอกไม้มาทำไมนะ ใช่ พวกเนี้ยเขาเรียกว่ามีรสนิยมต่างหากล่ะ งั้นมาทำกระเป๋าดีไหม มาตัดแบบเลย ผ้าซาตินเนี่ยดีเลยนะ เราจะมาตัดให้เป็นส่วนๆนะ แล้วก็ใส่สีดำ ทำให้เป็นโลงศพ ใส่สายโซ่เข้าไปเลย accessory สำหรับแฟชั่นสาย dark ในที่สุดเวนส์เดย์ก็อยากจะออกไปข้างนอกในตอนกลางวัน สบายจัง โอ้โทรศัพท์อย่างนั้นเหรอ ได้ ฉันรับสายเองก็ได้ ฮัลโหล ฉันเองเอ้าจริงด้วย ฉันมีนัดเดทนี่นะ คุณคะ กระเป๋าเนอะ คนนั้นเขาลืมกระเป๋าเหรอ ใช่ให้ฉันช่วยมา แมงมุมนี่นะช่วยด้วย แมงมุมฉันไม่ชอบแมงมุมอย่างแรงเลย อ๋อเหมือนเคยเห็นที่ไหน อ้าวขอบใจนะเจ้าแมงมุมน้อย เธอน่ะช่วยฉันเสมอเลย ตุ๊กตาตัวนี้มีหัวของตุ๊กตา LLOMG และเราก็จะแปลงร่างตุ๊กตานี้ให้เป็นโกเมส ใส่ตาให้เป็นสีม่วง แล้วก็วาดตาให้ดูง่วงนอน และใส่หนวดเข้าไปด้วยนะ ปิ๊ง แค่นี้ริบบิ้นก็กลายเป็นผมแล้วล่ะ โกเมสเองก็มีทรงผมที่แปลกประหลาด เขาน่าชอบใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวแล้วก็มีคอปก ผ้าสีดำเหรอ กลายเป็นชุดสูทไง ดูเท่ขึ้นเยอะเลย ใส่ลายทางด้วยนะ ส่วนรองเท้าก็ทำมาจากดินเบา
Hi.
ไงจะที่รักผมน่ะจองตั๋วไปยุโรปให้กับเรานะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ ดีจังเลย
เชิญนั่งได้เลยจ้ะที่รัก
และนี่ก็คือภูเขาลาลาแอลป์สโกเมสเองอยากจะทำอะไรโรแมนติกซะบ้าง แต่บูม พักสลีย์นายได้ทำอะไรไม่ระวังอีกแล้วนะพุน่ะมันก็สวยดี แต่ภูเขาน้ำแข็งน่ะเกือบจะถล่มแล้ว ตุ๊กตานี้จะกลายเป็นโมทิเชีย เราจะเอาเครื่องสำอางแล้วก็วิกออกทาให้ผิวขาวซีดเลย จากนั้นก็ทาตาให้ดูสวย ตัวสีขาวซีดก็ต้องมาพร้อมกับผมสีดำนะสินำชุดของเธอมาเลย ว้าว กลายเป็นสองชิ้นแล้ว แค่สวมชุดก็เสร็จเรียบร้อย ชุดสุดไฮโซปลิวสวายท่ามกลางสายลม ส่วนข้างหลังก็จะเย็บแบบนี้ให้มันดูดี ติดขนตายาวๆ ดวงตาที่เปล่งประกาย เล็บสีแดงสด โมทิเชียเธอดูสวยมาก โมทิเชียอาดัมส์นั้นขึ้นชื่อได้ว่าเป็นสาวสวยอมตะ โมทิเชียและโกเมสมาถึงที่โรงแรมจนได้ แล้วใครจะขนกระเป๋าให้ฉันกันล่ะ อ๋อสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียกพนักงานมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ไหนกระเป๋าล่ะครับ
นี่คุณฉันมาก่อนนะ เอากระเป๋าฉันขึ้นไปทีที่รัก งั้นเราก็ขึ้นไปรอที่ห้องกันดีกว่านะ ที่รักคะคาโรเมีย คุณจำเดทแรกของเราได้ไหม จำได้สิคะ มันช่างสวยงามมากจริงๆอะเหมือนกับเจ้าห่านพวกนี้อ๋อน่ารังเกียจชะมัดเลย ใครบังอาจมาวางดอกกุหลาบพวกนี้กันนะกระเป๋ามาแล้วครับ อ้าวไม่ นี่มันไม่ใช่กระเป๋าฉันนี่นะ กระเป๋าเนี่ยเต็มไปด้วยเสื้อผ้าสีชมพูที่รักฉันจะเป็นลม
ที่รักไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเองนะ
เช็คอินที่โรงแรมเนี้ยเป็นอะไรที่น่ากลัวชะมัดเลย เราจะลบหน้าออกแล้วก็ทำให้กลายเป็นพักสลีย์ เขียนขอบตาให้ดูน่ากลัวเชิญนั่งเลย เดี๋ยวขอทำผมก่อนนะ ไข่จากยางเหรอ จะกลายเป็นพุงไง ขอกางเกงหน่อยได้มะอ๋อ นี่ไงมาแล้ว ขอบใจนะ พักสลีย์ใส่ซะนะ นายชอบมะ นี่ อยากจะเล่นสนุกกันมะ <laughs> เวนส์เดย์เธอมีตุ๊กตาคำสาปวูดูที่เป็นเวอร์ชั่นของน้องชายอยู่ ตอนที่เธอเบื่อ เธอก็จะมาทำร้ายตุ๊กตาตัวนี้ นี่เธอเอาตุ๊กตานั่นมานะ ไม่ ฉันไม่ให้แกหรอก ถ้าแน่จริงก็มาเอาให้ได้สิ แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น <gasps> เจ้านกขโมยตุ๊กตานั้นไป เฮ้ย เอาคืนมานะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ตุ๊กตาหล่นลงไปแล้วฮะพักสลีย์นายเป็นอะไรไหม ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ตุ๊กตาตัวนี้จะกลายเป็นเจ้าตัวแสบน้อย เธอก็คือเวนส์เดย์อดัมส์ไง ว้าว ครอบครัวอดัมส์มีผมสวยจังเลย เราจะถักเปียทั้งสองข้าง แล้วก็ทำให้เป็นโบ ทาตาใหญ่ๆ ใส่อายแชโดว์แล้วก็เขียนคิ้วบางๆ เธอน่ะจะใส่ชุดลวดที่มีคอเต่า แล้วก็ถุงเท้ายาวๆ ชุดนี้เข้ากับเธอดีนะว่ามะ เวนส์เดย์กำลังพักผ่อนอยู่ที่ทะเล อยู่คนเดียวแบบนี้ดีจริงๆเลยนะ แต่ว่าน่าเบื่อจังเลย นี่เธอมาเล่นกันไหม โอเค ฉันกำลังเบื่ออยู่พอดีเลย ไปเร็วเข้าไปซิ่งกัน <laughs> โอ้ นี่คือเวนส์เดย์นะ อันนี้เบอร์ของเธอ มันเข้ากับเธอดีนะ ขอบใจ แล้วเพื่อนๆทุกคนก็ชอบเวนส์เดย์มากๆเลย แม่ดูโบของหนูสิ ลูกไปเอาโบน่าเกลียดมาจากไหนกันนะฮะแม่จะเป็นลมอะ เราจะนำแผ่นพลาสติกมาแล้วก็ทำเป็นแว่น ใส่ตะข่ายแล้วก็ใส่ snorkel ลงไป พักลี่ไหนลองใส่ดูหน่อยสิ ฉันอยากจะไปดำน้ำในโลกใต้น้ำจังเลยไหนเจ้าตุ๊กตาวูดูแกอยู่ที่ไหน แต่ว่าฉันหายใจใต้น้ำไม่ได้งั้นก็ต้องใส่หน้ากากนะ Yes เจอแล้วในที่สุดฉันก็ได้มาครอง โอ้ไม่เจ้านกน้อยไปอุดรูหายใจได้ยังไงแบบนี้พักซี่ก็ต้องกลั้นหายใจนานเลย ตัดกระดาษโฟมแบบนี้แล้วก็ทำกรอบ โกเมสขอดู trick ของนายหน่อยทะดานว้าวลูกบอลมาจากไหนเราจะปั้นดินเบาแบบนี้เลย แล้วก็ติดไว้ที่หลังของโกเมส
สุภาพบุรุษฉลามก็ต้องแต่งตัวด้วยสูทสวยๆแบบนี้น่ะสิ
วันนี้ชายหาดลาลิลูมีคนมาเยอะเลย โกเมสแล้วก็โมทิเชียอยากจะมาอาบแดด คนเยอะแบบนี้จะไปอาบแดดตรงไหน
อ๋อฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง
โอเคใส่แบบนี้ใช่ไหม ว้าวฉันจะเหรอ โอ้ชายหาดของเรากลับมาเงียบสงบอีกครั้งอะทีนี้คู่รักก็สามารถผ่อนคลายกัน2 ต่อ 2ลาลิลูจะช่วยเสกอะไรให้กับดินเบาอันนี้กันนะ ได้เวลาทำน้องหมาพุดเดิ้ลแล้ว อย่าลืมทำให้ขนมันนุ่มด้วยนะ แล้วก็วาดตากับจมูกลงไปด้วย ว้าว น่ารักจังเลย แปรงขน พุดเดิ้ลสุดไฮโซมาแล้วจ้า
Hi.
เฮ้อพักซี่แกชอบคนนั้นเหรอโอ้ไม่ครอบครัวนั้นอีกแล้วเหรอที่รักฉันไม่ชอบขี้หน้าเลย แต่ว่าพักซี่เนี่ยเขาไม่แคร์หรอกเขาน่ะแอบมองสาวคนนั้นอ๋อแอบชอบสาวน้อยคนนี้นี่เองอะนั่นใครอะหลังจากที่รวบรวมความกล้าอยู่นานเขาก็ออกมาจากพุ่มไม้แล้วก็ say hello โอ้โอ้สวยแล้ว คือ โทษทีเจ้าหมานี่เพิ่งฝึกอะ ขอบใจ ไอหมาพุดเดิ้ล ว้าวเจ้าปลาหมึกน้อยจะว่ายน้ำไปไหนจ๊ะ และนี่ก็คือ baby ปลาหมึก แดดร้อนแบบนี้ใส่หมวกหน่อยนะ หมวกพร้อมกับดอกไม้เนี่ยน่ารักจังเลย ผู้หญิงในชุดว่ายน้ำสีชมพูมาดำน้ำในวันนี้ แล้วเธอก็ได้เห็นเจ้าปลาหมึกน้อย ช่วยเอามันออกไปที เอามันออกไปที เงียบๆหน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะมานี่มาฉันช่วยเอง เสร็จแล้ว ไงเจ้าปลาหมึกน้อยแกน่ารักนะ ฉันรู้แล้วยายนั่นน่ะผมไม่สวยใช่ไหมลองใส่หมวกดูสิ เธอจะได้ไม่ร้อนไง อยากจะเป็นเพื่อนกับฉันมะ เราจะทำมะพร้าวจากดินเบา เสียบหลอดแล้วก็ร่มลงไป แดดร้อนแบบนี้จิบน้ำมะพร้าวเย็นๆก็สดชื่นไม่เบาอะนะ ที่รักคะฉันหิวน้ำจังเลย
อ๋อเดี๋ยวผมมานะ
โกเมสเองก็อยากจะ show off อยู่เรื่อยเลย เขาก็เลยไปสอยมะพร้าวมา พ่อ
เงียบๆนะ เดี๋ยวฉันให้ขนมแกก็แล้วกัน เสร็จแล้วจะที่รักค็อกเทลมะพร้าว
เย็นสดชื่นจริงๆ
ผมทำทุกอย่างได้ก็เพื่อคุณนะที่รัก
ตัดไม้ออก ดัดลวดแบบนี้กลายเป็นส้อมไง เวลาเราจะใช้ก็แค่เขี่ยมันออก โมเทเชียและเวนส์เดย์อยากจะออกมาถ่ายรูปซะหน่อย
อยู่ที่ไหนกันนะ
Hi.
Hello. ทั้งสองคนผมเอาหมวกมาให้ด้วยนะ
แต่ว่าถ่ายรูปแบบนี้มันน่าเบื่อเกินไปไหม ฉันรู้ละ นี่ไงแบบนี้ถึงจะดี
ว้าวดูสวยขึ้นเยอะเลยผมชอบนะ
คุณผู้หญิงข้างบ้านที่เดินผ่านมาพร้อมกับหมามาพอดีเลย คุณ <laughs> ยายผู้หญิงคนนั้นน่ะตลกชะมัดเลยนะ